สวัสดีครับก็อยู่กับผมKRITSOYAนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง เป็นของที่ผมรู้สึกว่าต้องมีนะ ถ้าเข้ามาในวงการสายพลาสติกคิด ต้องมีก็คือเจ้าตัว รอดูกันนะทุกคน โอเค ก็จะเป็นเจ้าตัวกันดั้ม RX 78 นะครับ ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัว starter นะ มันราคาค่อนข้างถูกเลยแหละ ผมได้มาจากช่วง 66 ครับ ตอนวันที่ 6 เดือน 6 ของ Shopee อ่ะผมว่าเห็น มาลดราคาแล้วก็ผมก็มีพวกโค้ดใช่ไหมผมก็กดโค้ดมา ผมเคยซื้อไอ้เจ้า เปปปิลิสใช่ไหมที่เป็นของเฟสมา ที่เป็นของเฟสตัวนี้ มา เป็นโมเดลพลาสติกประกอบ มันมุมกล้องไม่ค่อยดีผมขอโทษนะ คือบนโต๊ะมันมุมมันสูงไม่ได้มาก พอเป็นอย่างนี้ผมก็เลยเอามาแกะบนที่นอนแล้วกัน ติดขาผมไว้เนี่ย พอผมรู้สึกเข้าวงการนี้ต้องมีตัวนี้นะ ถึงผมจะไม่ได้ดูกันดั้มก็เถอะแต่ผมว่าควรจะมี ก็จะมีอย่าเพิ่งแกะของออกจากซอง เช็คจำนวนแผงขณะอยู่ในซองพลาสติกครบตามคู่มือหรือไม่สภาพสมบูรณ์หรือไม่ถ้าความผิดปกติให้แจ้ง ที่ซื้อมาหลังจากได้รับแจ้งติดต่อกลับภายใน 7 วันนี่ประมาณนี้อ่ะ จะเป็น ตัวกันพาใช่ไหมแล้วก็จะเหมือนมันก็เป็นของ Bandai ก็จะมีบอกเหมือนกัน ไม่เหมือนสิ no อะไรเนี่ย no sticker no paint no tool อะไรก็ไม่รู้ ผมยังไม่มีเครื่องมือนี่หว่า ผมตัดไม่ได้แน่เลย เดี๋ยวลองไปหาอุปกรณ์ในบ้านมาแล้วกัน ก็จะเป็น RX-7 2 Gundam เห็นไหม ตัว Entry Gate มาดูข้างกล่องก็จะมีบอกว่าเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้ผมไม่ค่อยมีความรู้เลยเนี่ยอันนี้ไม่รู้เลยว่ามันคือตัวอะไร แต่ผมว่ามันคลาสสิกนะ No ground เนี่ยโอเค ผมขอโทษสำหรับมุมกล้องนะ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้มุมกล้องมันได้หรือเปล่า นี่ จะมีทั้งหมดกี่แผงเอ่ย อุ้ยแมวร้องอีกแล้วทำไมชอบร้องตอนอัดคลิป ขอดูหน่อยนะ A1 น่าจะครบนะ ผมดูคู่มือไม่เป็นด้วยสิ มันบอกไหมว่ามีกี่แผงอะ ดูตรงนี้แทนแล้วกันทุกคน ผมไม่รู้เหมือนกัน มีสีขาว มันมีกี่แผงวะเนี่ย ทุกคน ผมว่าน่าจะครบนะ ประมาณนี้ คลิปนี้ก็จะได้ลงก็ต่อเมื่อผมประกอบเสร็จนั่นแหละนะครับ มันก็คงจะนานน่าดูเหมือนกัน เพราะผมคงดองไว้ก่อนนะสำหรับกล่องนี้ แต่ด้านผมว่าเท่เลยนะ กล่องมันก็ทำออกมาดูดี แต่เล็กกว่ากล่องของ Fate Grand Order ที่เป็นเปปปิริสนะ กันพาตัวนี้ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูตอนประกอบเป็นคลิปแบบ speed ไอ้นั่นอะ speed up อะไรก็นั่นแหละนะครับ แล้วก็ดูตอนเสร็จกันเนาะ ไป
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket. A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket. A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket. A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket. A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
โอเคฮะ ก็เสร็จไปเรียบร้อยสำหรับกันตัวกันดั้ม RX 782 ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซีรีส์เขาเรียกอะไร จะเป็นตัว Entry Grade นะครับ ก็คือก็ประกอบง่ายนะ ผมประกอบไป 50 นาทีเอง ถ้าเทียบกับตัว Peppy List ของโอคิตะโชจิ น่าจะประกอบยากกว่า หรือว่าเพราะผมไม่ได้ใช้ แบบนี้ตัดหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะตัวนั้นผมใช้กรรไกรตัดเล็บตัดนะ แต่ว่าตัวนั้นอะ part มันเล็กทุกคน คือผมรู้สึกว่า part มันเล็กมันเลยต่อยากเนี่ย ตัวเนี้ย part แต่ละชิ้นมันจะค่อนข้างเล็ก แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมรู้สึกอาจจะเพราะประสบการณ์ต่อมาตัวหนึ่งแล้วตัว2ผมก็เลยค่อนข้างเร็วนะ 50 นาที อาจจะไม่เร็วมาก แต่ว่าสำหรับผมว่าเร็วแล้ว คือสีเดิมๆก็ดูสวยดีนะ เนี่ย สีก็ดูสดดี ก็ไม่แย่เนาะ ข้อต่อเขาก็ ข้อต่อมันเยอะนะ ผมรู้สึกตัวเนี้ย มันจะมีแบบ ขยับได้เยอะ ตอนนี้ผมก็เริ่มแบบต่อเราก็เริ่มสนุกแล้ว แต่ตัวนี้ไม่ค่อยเท่เลย ถ้ามันเป็นดาบน่าจะเท่นะ ดาบโล่ อันนี้ก็เป็นปืน น่ายิง ปิ้วปิ้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ เขาใส่เป็นดาบเหรอ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ตัวนี้ผมไม่รู้จักเลย ผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นตัว starter ที่คนที่เล่นพลาสติก kit อาจจะต้องมี ผมก็ซื้อมาเก็บไว้เฉย ต่อมาก็สนุกดี ข้อต่อก็แข็งแรงดีนะ เนี่ย ขยับได้เยอะ แล้วก็ดูเท่ดีนะครับ สำหรับ คลาสสิกกันดั้ม หัวเล็กๆ ตัวใหญ่ๆหน่อย นี่ ผมอาจจะเล่นพวก SD กันดั้มราคาถูกเนาะ แล้วก็ไม่ก็ พวกลาย 30 มินิผมก็สนใจอยู่ เพราะว่ามันสามารถ custom ได้หลากหลายเนาะ มีอาวุธเท่ๆเยอะแยะ ไม่ก็เล่นพวก Flame Arm Girl เมกุมิดีไวท์แพงๆไปเลย ที่เป็นสาวๆอะ หลายคนอาจจะพอรู้จักบ้างเนาะ ผมก็สนใจอยู่แต่แค่ราคามันหนักไป ตอนนี้ผมก็ไม่ได้มี เงินที่จะไปซื้อได้ขนาดนั้น เอาเป็นว่าสรุปตัวนี้นะครับ สีเดิมๆผมว่าสวยดีนะ ถ้า ก็ดูไม่แย่นะสำหรับราคาประมาณ 200 นะ ราคาเต็มมัน 280 ที่ผมซื้อมา 170 ผมว่ามัน แต่ตรงนี้ก็เห็นนะ จะมีพวกรอยพลาสติกแบบนี้ อันนี้มันเป็นจากโรงงานนะ ไม่ใช่ว่าผมทำ อะไรพัง ประมาณนี้ ก็ถ้าชอบสำหรับใครที่ชอบดูพวก ที่ไม่ใช่หนังสือแบบดูพวกผมต่ออะไรอย่างนี้ก็ ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคนจะดูกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ผมก็เฟี้ยวดีนี่ ก็สำหรับใครที่เข้ามาชมนะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย